ค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะทุกคน วันนี้พี่พาทุกคนมาดูน้องเต่ากันค่ะทุกคน เราจะขอหวยกับน้องเต่าดีไหมฮะ นี่ค่ะ ที่เดนมาร์กก็มีเต่าค่ะทุกคน นี่เห็นไหม นั่งทับข้าวโพดเฉยเลย เขาไม่ได้กินข้าวโพดหรอกค่ะ เขาอยากจะออกมาเล่นเฉยๆนะทุกคน หรือว่าเราจะขอหวยดี เราขอหวยดีไหมคะทุกคน แต่พี่ไม่ได้ใส่แว่นมา แต่พี่จะเห็นหวยกับน้องเต่าไหม นี่ค่ะทุกคน เต่าพันปีค่ะทุกคน ตัวใหญ่ขนาดนี้อายุไม่ใช่เล่นๆ แล้วนะคะนี่ ใช่ไหมคะทุกคน โอ้ย พี่อยากจะใส่แว่นจังเลย ไหนดูซิว่ามีเลขให้เราไหม ทุกคน พี่ไม่ได้ใส่แว่น เดี๋ยวพี่ต้องใส่แว่นค่ะทุกคน เราถึงจะมองเห็นนะทุกคน มองเห็นไหมคะทุกคน เผื่อมีใครจะโชคดี จะซูมให้ดูค่ะ เขาเดินไปแล้วค่ะทุกคน นั่น เขาหนีไปแล้ว เต่าค่ะทุกคน เต่าเป็นๆ ค่ะทุกคน ไม่ใช่เล่นๆ ค่ะ ไปแล้ว ไปซ่อนอยู่ไหน เจ้าจะไปซ่อนข้อยอยู่ไส ข้อยเห็นเจ้าอยู่ สวยงามมากค่ะทุกคน แล้วพี่ว่าเป็นเต่าพันปีหรือเปล่าวะ Jeg tager lidt foto.
Ja.
Sød, den er sød. Det er mange år siden, jeg har ikke set skildpadden.
Okay.
Ja, så jeg vil gerne se lidt og vise lidt til min datter.
Ja.
Ja. <laughs> Nu han går hjem. เข้าไปแล้วค่ะทุกคน Kan du det?
Ja.
Ja, tak. เขาจะเอาออกมาให้พี่ดู พี่ไม่กล้าหรอก พี่กลัวมัน
Åh, sådan, ne? Du skal nok passe på, når du lige har gjort
Ja, okay. พี่ว่าพี่จะขอหวยกับเขาค่ะทุกคน
Fordi du
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
Hvad? Skal jeg sætte den på gulvet?
Ja, jo. Tag den på gulvet. Okay, jeg ser det. Og du er meget svært at tage ned.
Hvad?
Ja.
Nej, det er bare min ryg, der lige har.
Og din ryg.
Ja.
Øj, den er sød.
Jeg har også haft ham i snart 20 år.
นี่ค่ะทุก คน วะ 2 år
Ja.
เขาบอกว่า20 ปีค่ะทุกคน
For det er Sofus.
เย่ประมาณ20 ปี โอเค 20 år. Men han stor, ikke?
Jo.
เนี่ยเดินมาหาพี่แล้วค่ะทุกคน เขาบอกว่า20 ปีค่ะทุกคน 20 ปี โอ้โห ก็ถือว่านานนะ โอเค Tak for det.
Det er velkommen.
เนี่ย Tak ขอบคุณมากค่ะทุกคน มาดูน้องเต่ากันนะคะทุกคน เพราะว่าคนแก่ก็เพิ่งย้ายเข้ามาค่ะทุกคน แล้วแกก็เอาเต่ามา โอเค น้องนกแป๊บหนึ่งค่ะทุกคนเนาะ นี่ค่ะน้องนก น้องนกไม่มีตาค่ะทุกคน แต่ทำไมเขามองเห็นแล้ววะ ตาเขาอยู่ไหนฮะ โอ้ดวงตาเล็กๆ ดวงตาเล็กๆค่ะทุกคน นี่ค่ะ Parrot เนี่ย โอเคค่ะทุกกิ้วกิ้ว Tælle lidt. Kan du tælle? Kan du tælle? Kan du tælle?
Ikke også? Ja. Du er så sød.
อืม
Ja.
เขาจูบให้พี่ดูค่ะโอเค
<laughs> Ja, den der.
Tak skal du have. <laughs> Mange tak. Kom til. Ja. Ja, ja.
Ja, det er bare så nej, Bobby, hvor er du henne?
<laughs> Ja. Åh, er sød.
Ja. Ja, det er han.
Det er meget flot farve. Hvor gammel er han nu?
De kan. Hvad har jeg haft en? Åh, han har jo snart haft en 15-20 år. Jeg ved ikke.
25 år.
Hvad?
25 år.
Nej, mellem 15 og 20 år. Jeg kan ikke huske det.
Nå, 25 år.
Han elsker at kysse.
Jo,
Ikke?
jeg kan godt lide dig. Jeg kan godt lide kys.
Ja. <laughs> Ja.
Okay.
Ej, jeg var også vant til det.
Ja, ja,
<laughs> Ja.
ja, tak.
Ikke også, Bobsy?
Bokse.
Ja.
Ja, tak skal du have. Så gå hjem.
<laughs> Du er også sød.
<laughs> Jo ก็ว่าประมาณสัก5 ปีค่ะทุกคน ตัวนี้ค่ะทุกคน ประมาณ5 ปีค่ะนกแก้วค่ะ Jeg tæller til min family, ja.
Nå, okay.
Så kan de se det, fordi de kan ikke forstå dansk jo. Så skal jeg fortælle thai
Nå,
til dem, ja.
okay, det er godt, ja.
Til min family in Thailand.
Ej,
Ja.
ej, hvor er det godt.
Ja. Ej, han er så sød.
Ja, det er.
โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ ทุกคนขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย.